วิธีขอหน้าสมุดบัญชีและดูเลขบัญชีผ่านแอป SCB EASY ธนาคารไทยพาณิชย์ ลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์ที่เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากผ่านแอป SCB EASY ท่านสามารถขอหน้าสมุดบัญชีและดูเลขบัญชีผ่านแอป SCB EASY ได้ มาดูคลิปวิธีขอหน้าสมุดบัญชีและดูเลขบัญชีผ่านแอป SCB EASY ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีดูเลขบัญชีผ่านแอป SCB EASY ขั้นตอนแรกให้เปิดแอป SCB EASY ที่หน้าหลักแอป SCB EASY เลือกเมนูหน้ารวมบัญชี ใส่รหัสผ่านแอป SCB EASY เป็นตัวเลข หก หลัก ในกรณีที่ท่านเปิดเมนูแสดงเลขที่บัญชีบางส่วน จะแสดงเลขที่บัญชีสี่หลักท้ายเท่านั้น ให้ท่านทำการปิดเมนูแสดงเลขที่บัญชีบางส่วน ก็จะแสดงเลขที่บัญชีทั้งหมด กลับไปที่หน้าหลักแอป SCB EASY เลือกเมนูอื่น ๆ ที่หน้าเมนูอื่น ๆ เลือกการตั้งค่า จะเข้าสู่หน้าจอการตั้งค่า ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นเพื่อหาเมนูแสดงเลขที่บัญชีบางส่วน ให้กดปิดเมนูแสดงเลขที่บัญชีบางส่วน ระบบจะส่งข้อความแจ้งเตือนคุณได้เปลี่ยนการตั้งค่าการแสดงเลขที่บัญชีในแอป SCB EASY เรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มลูกศรที่ด้านบนของหน้าจอเพื่อกลับไปหน้าหลักแอป SCB EASY เลือกเมนูหน้ารวมบัญชี จะแสดงเลขที่บัญชีทั้งหมด เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีดูเลขที่บัญชีผ่านแอป SCB EASY วิธีขอหน้าสมุดบัญชีผ่านแอป SCB EASY ที่หน้ารวมบัญชีให้เลือกบัญชีที่ต้องการขอหน้าสมุดคู่ฝาก เลือกเมนูบริการอื่น ๆ เลือกขอหน้าสมุดคู่ฝาก จะแสดงรายละเอียดของบัญชีได้แก่ สาขาเจ้าของบัญชี ชื่อบัญชี เลขที่บัญชี ประเภทบัญชี ท่านสามารถกดปุ่มบันทึกเพื่อเก็บไว้ในมือถือของท่านได้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีขอหน้าสมุดบัญชีผ่านแอป SCB EASY ธนาคารไทยพาณิชย์ ท่านสามารถขอหน้าสมุดบัญชีและดูเลขที่บัญชีผ่านแอป SCB EASY ได้ด้วยตนเองไม่ต้องไปธนาคาร ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ